ทางด้านของอาตู่นพพลค่ะ อีกหนึ่งคนบันเทิงนะคะ ที่ร่วมแรงร่วมใจในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ ร่วมกันกับภรรยาก็คือพี่นุชปิยนุชนะคะ
ครับ
เปิดรีสอร์ทที่เชียงรายค่ะ ก็คือรีสอร์ทของอาตู่นะคะ อยู่ที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ชื่อว่าบ้านดาหลาค่ะ
อืม
คือตรงนี้เนี่ยเปิดให้สำหรับนำน้องหมาน้องแมวที่เจ้าของเนี่ยต้องเจอกับน้ำท่วมนะคะ
ครับ อืม
นำหมานำแมวเนี่ยมาฝากได้ค่ะ
อืม
ก็เอามาฝากที่รีสอร์ทได้เลยนะคะ เงื่อนไขก็คือเอ่อหมาแมวนะคะ อย่างละหนึ่งตัว หรือว่าจะแมวสองตัว หรืออะไรก็ตามนะคะ สองตัวต่อหนึ่งบัตรประชาชนของเจ้าของนำมาฝากได้เลย คืออาตู่กับพี่นุชเนี่ยเขาเลี้ยงแมวอยู่แล้วเขาเป็นคนที่รักแมวมาก
ครับ
แล้ววันก่อนเนี่ยติดตามข่าวก็เจอว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนจากน้ำท่วมที่ภาคเหนือในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะ แล้วก็ดูคลิปใน ติ๊กต็อก ที่มีการแชร์กัน
โอ้โฮ
อาตู่บอกว่าพอหันไปเห็นพี่นุชดูคลิปกำลังนั่งร้องไห้อยู่
อืม
เป็นคลิปน้องแมวค่ะกำลังว่ายน้ำแล้วสายตาของน้องแมวคือแบบว่าดูสิ้นหวังไร้ความหวังคือต้องบอกยังไงอะแมวอะเขาเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบน้ำอยู่แล้ว แล้วพอมาเจอน้ำอย่างเงี้ยเขาก็แบบโหไม่ไหวอะ
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าแม้กระทั่งมนุษย์เองเนี่ยหลายท่านเนี่ยตามข่าวก็จะทราบว่าประสบปัญหามากๆไม่ต้องพูดถึงน้องหมาน้องแมวเนาะกระทบกันทุกฝ่ายจริงๆครับ
อืม เออ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ่าแล้วก็เนี่ยบางตัวก็ติดอยู่ตามหลังคาแต่คือเจ้าของอ่ะก็ต้องรีบออกเพราะน้ำมาแรงบางทีน้องก็ต้องอยู่ตรงนี้หรืออะไรก็ตามอืม
อืม ครับเข้าใจเข้าใจ คือลำพังแค่ตัวเองบางทีก็ยังลำบากเลยมันก็ยากที่จะช่วยเหลือให้มันครบครันนะฮะ
ใช่ นะคะ หรือว่าจะเป็นแมวจรสุนัขจรอะไรอีกนะที่เขาหนีไม่ทันคืออาตู่กับพี่นุชเนี่ยเขาเป็นคนรักแมวอยู่แล้วเขาก็บอกว่าโอ้โหพอเห็นตรงนี้แล้วพี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนน้องหมาน้องแมวก็เดือดร้อนก็เลยเปิดบ้านดาหลานะคะเป็นรีสอร์ทที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายให้กับผู้ที่เจอปัญหาน้ำท่วมนำแมวมาฝากได้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวฟังรายละเอียดกันค่ะ
นั่งดูข่าวเหตุการณ์ที่น้ำท่วมเชียงราย แล้วก็ดู ติ๊กต็อก ไปด้วย รูปแมวที่ที่กำลังว่ายน้ำอ่ะเหมือนมันไม่มีความหวังอะฮะนิสัยของแมวเนี่ยคือไม่ชอบน้ำแล้วก็ไม่ไม่ว่ายน้ำเก่งเหมือนหมา พี่นุเขาเกิดไอเดียขึ้นมาเดี๋ยวนั้นเลยว่าเออทำไมไม่รับแมวมาเลี้ยง คุณเป็นเจ้าของแมวจริง คุณเอาบัตรประชาชนมาให้ดู แล้วเราก็เลี้ยงให้ โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรเลย เพราะว่าที่ดาราไม่ไม่ไม่ท่วมตรงนั้นเป็นที่สูงครับในฐานะที่เป็นหนึ่งในคนที่อาศัยอยู่ที่เชียงรายเหมือนกันนะครับ ทั้งตัวตัวอาตู่เอง ทั้งตัวพี่นุชก็อยากจะส่งกำลังใจไปอยู่ตรงเชียงรายเลยครับ ไปช่วยกันสัตว์เลี้ยงของท่านนะครับ แมวน่ารักมาก แต่แมวไม่ถูกกับน้ำจริงๆ ไปฝากในที่แห้งดีกว่าครับ บ้านดาราแห้งและสามารถที่จะให้ความดูแลเขาได้อย่างเต็มที่มีอาหารการกินสมบูรณ์ และข้อสำคัญคือรับรองว่าสะอาดแน่นอนครับ